คุณเคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ตั้งเป้าหมายสวยหรู แต่ไม่เคยทำสำเร็จสักที พอปีใหม่มาก็ตั้งใจทำซ้ำๆแบบเดิมๆ แล้วก็ล้มเหลวแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า เชื่อเลยครับว่ามันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวครับที่เป็นแบบนี้ เพราะมีอีกหลายคนมากครับที่ติดอยู่ในวงจรนี้ พวกเขาทำทุกอย่างตามที่ไลฟ์โค้ชหรือกูรูพัฒนาตัวเองแนะนำแล้ว ตั้งเป้าหมายแบบ SMART จินตนาการความสำเร็จ สร้าง vision board ทำทุกวิถีทางทั้งหมด แต่สุดท้ายทำไปแล้วมันก็ไม่ work วันนี้ครับเราเลยจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กัน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะตั้งเป้าหมาย หรือควรเลิกตั้งเป้าหมาย เพื่อเราจะได้สำเร็จในเรื่องต่างๆ ผมมีเรื่องของผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งครับมาเล่าให้ฟัง เขาเป็นผู้บริหารบริษัทเทคโนโลยีที่ทำรายได้มากกว่าร้อยล้านบาท แต่รู้ไหมครับว่าเขาพูดว่าอะไร เวลาคนถามถึงเป้าหมาย เขาบอกว่าผมไม่ได้ตั้งเป้าหมายเลยสักอย่างในช่วงสามปีที่ผ่านมา ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ แล้วเขาสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จขนาดนั้นได้ยังไง คำตอบคือเขาไม่ได้โฟกัสที่เป้าหมายครับ แต่เขาโฟกัสที่การสร้างระบบ ระบบก็คือชุดของการกระทำที่คุณทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่มันเป็นเส้นทางที่พาเราไปถึงจุดหมาย ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ สมมุติว่าถ้าคุณตั้งเป้าลดน้ำหนัก สิบ กิโล นั่นคือเป้าหมายครับ แต่มันไม่ได้บอกว่าจะทำยังไงให้ไปถึงตรงนั้นใช่ไหมครับ หนึ่ง ฉันจะเตรียมอาหารคลีนใส่กล่องทุกวันอาทิตย์สำหรับมื้อกลางวันทั้งสัปดาห์ สอง ฉันจะเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ทุกครั้ง และไม่มีข้อแก้ตัว สาม ฉันจะดื่มน้ำอย่างน้อยวันละสองลิตร จะเห็นว่ามันไม่ได้มีตัวเลขที่เป็นเป้าหมายเลยนะครับ มีแต่การกระทำซ้ำๆที่จะต้องทำเป็นประจำ หรืออีกตัวอย่างก็คือธุรกิจสตาร์ทอัพหลายแห่งครับที่ประสบความสำเร็จ จะพบว่าหลายคนครับใช้แนวคิดนี้ในการทำธุรกิจ ซึ่งก็เริ่มต้นด้วยการสร้างระบบแบบง่ายๆครับ ยังมีเคสหนึ่งครับที่เป็นพนักงานประจำแล้วก็อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เขาก็สร้างระบบง่ายๆขึ้นมาครับ แล้วก็ทำตามระบบนั้น หนึ่งครับ ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เขาจะตื่นตีห้าทำธุรกิจส่วนตัว สอง ชั่วโมงก่อนไปทำงานประจำ สอง ทุกวันจันทร์ก็จะ research ตลาด หนึ่ง ชั่วโมง ทุกวันพุธเขาจะติดต่อลูกค้าที่มีศักยภาพอย่างน้อย ห้า คนครับ หรือทุกวันศุกร์ก็ปรับปรุงผลิตภัณฑ์หรือบริการสักหนึ่งอย่าง แล้วก็ภายใน หก เดือนครับ ธุรกิจของเขาเนี่ยก็เติบโตอย่างมาก เร็วกว่าในช่วง สอง ปีแรกที่เขาพยายามทำตามเป้าหมายรายได้ และทีนี้ครับเรามาดูว่าทำไมระบบถึงมีประสิทธิภาพมากกว่าเป้าหมาย มันมีด้วยกัน สาม เหตุผลหลักครับ หนึ่งครับ ระบบมันจะลดความเครียดครับ เมื่อคุณมีระบบนะครับ คุณไม่ต้องไปกังวลว่าจะต้องไปให้ถึงเป้าหมายเมื่อไหร่ แค่คุณทำตามระบบในแต่ละวัน เหมือนเปิดโหมดอัตโนมัตินะครับ แล้วผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นเอง คิดดูนะครับ ถ้าคุณตั้งเป้าหมายต้องลดน้ำหนัก สิบ กิโลภายใน สาม เดือน แล้วผ่านไป หนึ่ง เดือน คุณยังลดได้แค่ หนึ่ง กิโล คุณจะรู้สึกเครียดและอาจจะล้มเลิกไปเลยก็ได้ ถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณมีระบบว่าจะกินอาหารสุขภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเดินวันละ สามสิบ นาที โดยไม่ต้องสนตัวเลขบนเครื่องชั่งเลยครับ คุณจะรู้สึกสบายใจกว่า แล้วก็สามารถทำต่อไปได้เรื่อยๆ จริงไหมครับ สอง ครับ ระบบจะสร้างนิสัย เป้าหมายครับมันมีวันหมดอายุ เมื่อคุณบรรลุเป้าหมายแล้วเนี่ยคุณจะทำอะไรต่อ สมมติคุณตั้งเป้าไว้ว่าจะเก็บเงิน หนึ่งแสน บาท เมื่อคุณเก็บได้แล้ว หลายคนก็กลับไปใช้เงินฟุ่มเฟือยเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าคุณมีระบบว่าเก็บเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกเดือน นี่คือสิ่งที่จะกลายเป็นนิสัยที่ติดตัวคุณไปตลอด แบบไม่มีวันสิ้นสุดครับ และ สาม ครับ ระบบทำงานได้แม้วันที่คุณแย่ที่สุด นี่เป็นข้อที่สำคัญมากครับ เป้าหมายเนี่ยต้องอาศัยแรงจูงใจ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน บางวันคุณมี บางวันคุณไม่มี แต่ระบบครับ มันไม่ต้องรอแรงจูงใจ เหมือนที่คุณแปรงฟันทุกเช้าครับ โดยไม่ต้องรอให้รู้สึกอยากแปรงฟัน คุณแค่ทำมันเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน คุณลองนึกถึงคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจฟเบโซส อีลอน มัสก์ หรือวอร์เรน บัฟเฟตต์ พวกเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ครับ แต่พวกเขาเนี่ยมีระบบการทำงาน การเรียนรู้ และการตัดสินใจที่แข็งแกร่งครับ แล้วทีนี้เราจะสร้างระบบให้ใช้ได้ผลจริงได้ยังไง วันนี้ผมมี สาม ขั้นตอนง่ายๆมาให้ครับ หนึ่ง เริ่มต้นจากเล็กมากๆครับ เล็กจนอาจจะดูตลกไปเลยก็ได้ครับ คืออย่าพยายามเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดในคราวเดียวครับ เราควรเริ่มจากเล็กๆน้อยๆก่อน อย่างถ้าคุณอยากเขียนหนังสือ ลองเริ่มจากการเขียนวันละ ห้าสิบ คำพอครับ หรืออยากออกกำลังกาย เริ่มจาก หนึ่งท่าก่อนเลยครับ หนึ่งเซตพอ หรืออยากจะเก็บเงิน ก็เริ่มจากวันละ ห้าสิบ บาทครับ ระบบตอนเริ่มต้นครับ ต้องง่ายมากๆ จนคุณแทบจะคิดว่า เฮ้ย มันแค่นี้เองเหรอ ใครๆก็ทำได้ปะวะ นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด สอง ครับ เน้นความสม่ำเสมอมากกว่าความเข้มข้น การทำอะไรเล็กๆน้อยๆทุกวันครับ ดีกว่าการทำอะไรใหญ่โตแค่เป็นครั้งเป็นคราว คนที่เดินวันละ สิบห้า นาทีทุกวันนะครับ จะได้ผลที่ดีกว่าคนที่วิ่ง สอง ชั่วโมง แต่ทำได้แค่เดือนละครั้ง จริงไหมครับ ความสม่ำเสมอจะสร้างโมเมนตัม เหมือนลูกบอลหิมะครับ มันจะค่อยๆกลิ้งลงเขา มันจะค่อยๆเก็บหิมะ แล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โดยอัตโนมัติ สาม ครับ ติดตามระบบไม่ใช่เป้าหมาย แทนที่จะไปวัดว่าคุณลดน้ำหนักได้แล้วกี่กิโล แต่ให้คุณครับติดตามว่าคุณทำตามระบบได้แล้วกี่วันในหนึ่งสัปดาห์ เช่นคุณออกกำลังกาย ยี่สิบ นาทีครบ เจ็ด วันไหม หรือคนที่จะเขียนหนังสือเขียนได้ครบ ห้าสิบ คำครบ เจ็ด วันหรือเปล่า ผลลัพธ์ครับจะตามมาเองโดยธรรมชาติเลย และคุณไม่ต้องคอยวิตกกังวลกับตัวเลขเป้าหมายอีกต่อไปเลยครับ ทีนี้มาลองดูตัวอย่างจริงบ้างครับ ผมรู้จักคนที่อยากจะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองครับ แต่เขาไม่ได้ตั้งเป้าหมายเลยว่าจะมียอดวิว หนึ่งล้าน หรือต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งแสน เขาแค่สร้างระบบง่ายๆเลยครับ คือ หนึ่ง ถ่ายวิดีโอทุกวันเสาร์ ไม่ว่าจะมีอารมณ์ถ่ายไหมก็ตาม สอง ตัดต่อให้เสร็จทุกวันอาทิตย์ และ สาม อัปโหลดทุกวันจันทร์ เวลา หกโมงเย็น ระบบเขามีแค่นี้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ทำแบบนี้ไป หนึ่ง ปีครับ เขามีคอนเทนต์ทั้งหมดประมาณ ห้าสิบสอง คลิป แล้วก็มีผู้ติดตาม แปดหมื่น คน โดยที่แทบไม่ได้สนใจตัวเลขเลยครับ เห็นไหมครับว่าการที่เราทำตามระบบจากเรื่องเล็กๆนะครับ แต่มันสม่ำเสมอเนี่ย มันให้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มากเลย ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วเป้าหมายมันไม่มีประโยชน์เหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เป้าหมายเนี่ยยังมีประโยชน์ในการกำหนดทิศทางครับ แต่มันไม่ใช่ตัวขับเคลื่อนความสำเร็จ จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องบอกว่าให้มองแบบนี้ครับ เป้าหมายเนี่ยคือปลายทาง ระบบคือยานพาหนะที่พาเราไปถึง เห็นภาพมากขึ้นไหมครับ เหมือนคุณอยากจะไปเชียงใหม่ครับ คิดว่าเป็นเป้าหมาย แต่คุณไม่มีรถหรือตั๋วเครื่องบิน ก็คือระบบ คุณก็ไปไม่ถึงครับ เหมือนคนที่นั่งวาดฝันครับว่าเชียงใหม่นี่สวยงามขนาดไหน แต่ไม่เคยหาข้อมูลเลยครับว่าจะไปยังไง แต่คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆครับ จะใช้เวลาน้อยกว่าในการคิดถึงจุดหมาย แต่ใช้เวลามากกว่าในการสร้างและปรับปรุงยานพาหนะของพวกเขา ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างจริงของคนทั่วไปที่เจอกันดีกว่าครับ หนึ่ง คือการตั้งเป้าหมายว่าจะต้องลดน้ำหนัก โดยคนทั่วไปครับตั้งเป้าหมายว่าจะลดน้ำหนัก สิบ กิโลในระยะเวลา สาม เดือน ทีนี้พวกเขาก็จะออกกำลังกายหนักมากครับในหนึ่งสัปดาห์แรก แล้วก็ไปเจ็บตัว แล้วก็พักหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็อาจจะเริ่มรู้สึกผิด แล้วก็อาจจะล้มเลิกไปเลย แล้วก็กลับมาตั้งเป้าหมายใหม่ในปีหน้า นี่ครับมันจะเป็นวงจรซ้ำๆแบบนี้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนล่ะครับ เปลี่ยนเป็นการใช้ระบบแทน สร้างระบบขึ้นมาง่ายๆสามอย่างครับ เหมือนที่ผมบอก อาจจะเป็นเริ่มจากเปลี่ยนจากน้ำอัดลมเป็นการดื่มน้ำเปล่า สอง เดิน สิบห้า นาทีหลังอาหารเย็น สาม ทานผักในทุกๆมื้อ นี่ครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องสนใจตัวเลขครับ แล้วหลังจาก สาม เดือนอาจจะลดได้ แปด กิโล และคุณก็อาจจะมีนิสัยที่รักสุขภาพติดตัวไปเลย นี่แหละครับ ประโยชน์ของการสร้างระบบ ลิกตัวอย่างครับ ในเรื่องของการเก็บเงิน คนทั่วไปครับอาจจะตั้งเป้าเก็บเงินให้ได้ หนึ่งแสน บาทใน หนึ่ง ปี ในช่วงแรกอาจจะพยายามประหยัดที่สุดครับในเดือนแรก แล้วก็เก็บได้ หนึ่งหมื่น แล้วก็อาจจะมีงานวันเกิดเพื่อนครับ อาจจะต้องซื้อของขวัญ มีรายจ่ายแล้ว เก็บได้ ห้าพัน ในเดือนที่สอง อาจจะเริ่มรู้สึกแย่แล้ว และสุดท้ายครับก็นำไปสู่การล้มเลิกครับ เหมือนพอเดือนที่สองเก็บไม่ได้เท่ากับเดือนแรกครับ รู้สึกท้อแล้วก็ไม่ทำละ เพราะมันไปลำบากเดือนที่สาม เป็นแบบนั้นไป ทีนี้มาดูคนใช้ระบบครับ อาจจะตั้งระบบโอนเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ไปบัญชีออมทรัพย์ทันทีที่เงินเดือนออก แล้วก็ไม่แตะเงินก้อนนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากผ่านไปหนึ่งปีครับ อาจจะมีเงินเก็บเป็นแสน โดยที่แทบไม่รู้สึกว่าต้องได้พยายามอะไรเลย นี่แหละครับประโยชน์ของระบบ มันทำให้เราทำในสิ่งที่เรารู้สึกยากกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาครับ และทีนี้ครับมาดูว่าคุณจะสร้างระบบของตัวเองได้ยังไงดี ผมแนะนำว่าลองเริ่มจากเรื่องง่ายๆแบบนี้ดูนะครับ หนึ่ง เลือกเรื่องสำคัญหนึ่งเรื่องในชีวิตของคุณที่อยากจะพัฒนาครับ สุขภาพ การเงิน อาชีพ อะไรก็ได้ครับ สอง คิดว่าการกระทำง่ายๆ หนึ่งถึงสาม อย่าง ที่ถ้าทำสม่ำเสมอแล้วจะนำไปสู่ความสำเร็จด้านนั้นครับ ลองลิสต์มันออกมา สาม กำหนดเวลาและความถี่ที่ชัดเจน จะทำทุกวันไหนครับ ทุกวันจันทร์ ทุกวันพุธ ทุกวันศุกร์ หรือทุกเช้า หรือทุกเย็น แล้วแต่เลยครับ สี่ ทำให้มันง่ายมากๆครับ จนแทบไม่ต้องมีข้ออ้างใดๆเลย ยิ่งง่ายก็ยิ่งสำเร็จครับ ห้า ทำตามระบบนั้นครับ สามสิบ วันแรกโดยที่ห้ามขาดแม้แต่วันเดียว และ หก ค่อยๆปรับเพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปครับ เมื่อรู้สึกว่ามันทำได้แบบสบายแล้วโดยไม่ต้องฝืน จำไว้นะครับว่าระบบที่ดีที่สุดคือระบบที่คุณทำได้จริงเท่านั้น ไม่ใช่ระบบที่สมบูรณ์แบบแต่ทำไม่ได้ นี่สำคัญมากนะครับ และอีกเรื่องครับ คือเมื่อคุณสร้างระบบและทำตามมันได้เนี่ย ความมั่นใจในตัวเองของคุณจะเพิ่มขึ้นเองนะครับ คุณจะรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่รักษาคำพูด ฉันเป็นคนที่ทำในสิ่งที่สัญญากับตัวเองได้ ซึ่งมันก็จะส่งผลดีทุกๆด้านในชีวิตของคุณเช่นกันครับ สรุปง่ายๆนะครับ คือถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต หนึ่ง ครับ อย่าโฟกัสแต่เป้าหมาย สอง สร้างระบบการกระทำที่ดี สาม ทำตามขั้นตอนนั้นอย่างสม่ำเสมอ และ สี่ ผลลัพธ์มันจะตามมาเองครับ ทีนี้เราก็ได้วิธีการต่างๆ ครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ทีนี้ผมอยากให้คุณกลับไปคิดดูครับว่ามีเรื่องอะไรที่คุณพยายามทำสำเร็จมานานแล้วเนี่ย แต่มันยังไม่เคยทำได้สักที แล้วลองเปลี่ยนจากการตั้งเป้าหมายเรื่องนั้น มาเป็นการสร้างระบบเพื่อเรื่องนั้นดูครับ และคุณจะเห็นความแตกต่างที่ไม่เหมือนเดิมครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามสมองไหลได้ทุกช่องทางนะครับ ทั้ง Facebook YouTube Instagram TikTok รวมถึง Lemon แปด ครับ และถ้าคุณอยากจะเรียนรู้เทคนิคการพัฒนาตัวเองและการทำธุรกิจเพิ่มเติมเนี่ย สามารถติดตามได้ทางไลฟ์ของสมองไหลได้ทุกสัปดาห์ครับ และถ้าไม่อยากพลาดนะครับ เรามีแจ้งเตือนให้เพียงแค่แอดไลน์มาที่ แอดไซน์ สมองไหลนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนไปให้ทุกๆไลฟ์เลยครับ สำหรับวันนี้ครับผมเฟยณติรุจจากสมองไหลต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ